สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูครับผมก็สวัสดีซีทุกท่านนะครับยังก็มา ใกล้เริ่มใกล้แบบโพยออกแล้วนะครับก็มาพยายามใกล้ออกแล้วนะครับช่วงนี้ก็แบบจะเป็นคิดดูว่าเฮ้ยช่วงนี้มันแบบอันน้อยนะอันน้อยมันก็เป็นอันแค่079ตัวเดียวนะครับดูในเฟซได้เลยนะครับที่ในลิงก์นะในลิงก์ที่แบบเข้าไป จัดได้นะครับผม มินดูมันมีแค่079ตัวเดียวอยู่ตอนนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครแบบที่อื่นมันซื้อไม่ได้มันก็มีที่บางที่ซื้อได้แหละทำอยู่ในลิงก์แล้วแหละ ในกลุ่มเฟซอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมินก็ลงไว้ให้ข้างล่างอีกทีแล้วกันนะครับผมเพราะแบบหลายคนบอกที่ไหนนะทำไมแบบซื้อไม่ได้เลยซื้อไม่ได้เลยนะครับผม ก็มันก็มีที่ซื้อได้แหละนะครับผม โอเคเรามาดูกันนะครับสำหรับโพยของอาจารย์นภัสนะครับอาจารย์นภัสแจ่มจรัสศรีซึ่งเมื่อก่อนเข้าตรงๆเลยนะเป็นแบบ1 618เลยซึ่งก็เข้าบ่อยแต่ว่า คือเลขค่อนข้างหลายตัวทำให้เราต้องมีเลขอย่างน้อยสัก2ตัว สัก2ตัวนะครับคือต้องมีอย่างน้อย2ตัวนะครับในที่จะเอามาใช้ที่จะมาใช้ในแบบ ใช้เพื่อตัดเลขนะให้มันเหลือน้อยลงนะครับคือแบบตัวไหนนะตัวไหนที่มันแบบ น่าจะมีนะมันน่าจะมีในชุด3ตัวนะ ตามที่เราพูดไปแล้วนะครับในคลิปก่อนๆนะครับผม ที่แอดมินเน้นเอาไว้นะครับแอดมินคิดว่ายังไงก็น่าจะเป็นแบบ82 83น่าสนใจมากๆนะอันนี้ก็คือเรียง ตามความน่าสนใจนะแต่ว่าคือข้อดีความมันเยอะนะถ้าเกิดเราทั้งหมดเนาะแต่ว่าตอนนี้เราเอาไป เลือกอันที่แบบน่าสนใจมากที่สุดทั้ง2ตัวแล้วกันเอาไปจับกับของอาจารย์นภัสนะครับว่า เลขไหนบ้างนะครับที่น่าสนใจ พอเราจับนำนภัสเราเข้านะครับ82 82นี่ก็คือค่อนข้างตรงกับศาสตร์มืดนะ5 582นะครับ528นะมันก็จะเน้นไว้ที่2ซึ่งประวัติศาสตร์มืดก็คือเข้าจาก3งวดหลังสุดนะครับเข้า2งวดตรงๆแล้วเลขมีแค่ตัวเดียวเลยนะครับเลขก็มีแค่นี้แหละให้แบบ2ตัวตรงๆก็คือแบบ ถือว่าแม่นก็เป็นก็แม่นอยู่นะศาสตร์มืดแม่นอยู่นะเพราะว่าเข้าตรงๆเลยนะครับเพราะว่าให้ตัวเดียวอะก็คือไม่ต้องเป็นแบบอันอื่นเลย ซึ่งถ้าวันนี้เข้าอีกก็จะเป็น82นะครับ วันนี้เข้าอีกก็เป็น82นะครับแต่เข้า2ใน3งวดตรงๆนะครับผมก็คือ2ใน2ตรงๆซึ่งมันก็จะชนกันกับ82ตัวนี้เหมือนกันนะครับของ3มือนะตรงนี้ก็เลยขอแบบเน้นไปที่82แล้วกันนะครับแล้วลองมาอีกตัวหนึ่งสักอีกอันหนึ่งก็คือ83นะครับถ้ามันจะเคลื่อนก็อาจจะเป็น83ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับระหว่างเดี๋ยวดู82ก่อนละกันนะครับ82ของอาจารย์นภัสมีตัวไหนบ้างที่เป็น82นะครับมาไล่กันเลยนะครับที่มีเลข8กับเลข2อยู่นะครับ82มีไหมแถวที่1นะครับ8กับ2 82ไม่มีนะคู่กันไม่มีนะครับแถวที่2 8กับ2 8กับ2นี่8กับ2มีตัวนี้นะครับ1อัน ปึ้ง8 2 3เลยนะสนใจนะ 824 824นะครับแต่สีนี้ไม่มาหลายงวดแล้วถือว่าเป็นดับยาว ดับมากๆ825นี่ชนกับศาสตร์มืดนะครับแต่ว่าการจัดเรียงอาจจะไม่เหมือนกันนะครับศาสตร์มืดจะเป็น ที่มีเรียงไว้เป็น5 8 2เนาะอันนี้ น่าจัดกันนะเพราะว่างวดก่อนเนี่ยเข้าตรงๆนะ เขาจะจัดเรียงได้ถูกกว่าแอดมินก็ได้นะครับผมตัวนี้เนาะเขาจะจัดเรียงได้ถูกกว่าแอดมินก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น825จริงๆ25ก็น่าสนใจอยู่นะ เริ่มลังเลแล้วตอนนี้ แต่2552น่าสนใจเลยนะน่า สนใจนะ มันเคยออกบ่อยแต่ว่ามันก็ห่างนานมากแล้วนะ2552เนี่ย อาจจะเข้าอีกก็ได้นะครับน่าสนใจนะ เป็นชอบอยู่นะคือชอบหมดอะ825 528พวกนี้ชอบหมดนะครับดู82อันอื่นล่ะ826มีนะครับ826นะครับ827โอ้82นี่เยอะเหมือนกันนะ โซน82 82 82 2น่าจะมีประมาณนี้นะครับมี823 824 825 826 827นะครับ ประมาณนี้นะครับ1 2 3 4 5สำหรับใครที่ชอบคิดว่าแบบ82มาแน่ๆนะ82มาแน่ๆก็จะมีแค่นี้เลยนะครับผมแต่แอดมินค่อนข้างจะกลัวเลข4เหมือนกันก็คือเหมือนว่ากลัวดับ4ก็คือแอดมินจะไม่ค่อยถ้าไม่เคยซื้อเลข4ที่มีเลข4เลยนะซึ่งมันก็ได้ผลนะเพราะมันไม่เข้ามาเลยนะครับ10กว่างวดแล้วนะ10น่าจะ13 14งวดแล้วล่ะไม่มี4เลยนะทั้งบนทั้งล่างนะครับ มันก็ได้ผลทำให้เราไปดักตัวอื่นได้นะ ไม่ต้องเสียไปกับ4นะครับผม อันนี้ก็คือภาพรวมของ5อันนะครับ82ทั้ง5อันนะครับมัน ก็ชอบอ่ะ ก็ใจจริงมันก็ชอบ825ที่สุดแล้วแหละ25แต่ว่า ถ้ามันจะเคลื่อน827ก็สวยเหมือนกันนะ827ก็สวยเหมือนกันนะ ก็จะ823เลยอย่างเงี้ย826ล่ะได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ มันก็ รวดต้องกันไว้ซะหน่อยนะ แต่ว่าตัวที่ทุ่มไปสุดๆแล้วก็คือ825เนี่ยที่มันแบบทุ่มไปสุดๆเลยแหละ ถ้ามันจะออกอ่ะ อยู่ได้หลายปีอ่ะ ก็เรียกว่ามีตัง จัดไปได้อีกหลายปีนะ เพราะว่ามัน3ตัวมันก็ได้เยอะนะถ้าเกิดได้จริงๆแล้วก็ทุ่มแค่ไม่กี่ตัวนี่แหละมันก็ทุ่มไม่กี่ตัวนี่แหละ มันก็เลยแบบประมาณนั้นนะครับ อีกอันนึงลองมากันลองดู8 8กับ3ดูลองมานะครับส่วนเรื่องที่1นะครับมี8กับ3ไหมนะไม่มี8กับ3แถวที่2ตัวมันก็คือตัวเดียวกันตัวเดิมตัวนี้นะครับ8กับ3 8กับ3 8 3 4มีนะครับ835 835นี่เป็นเลขสวยเหมือนกันเลขประจำ คือเอมินเคยได้แบบหนักๆเลยอะกับ835มานะครับ ลอตเตอรี่ <laughs> เราต้องพูดลอตเตอรี่นะคือในช่องเราต้องพูดลอตเตอรี่นะแต่ว่าความหมายก็คือเหมือนกันนะ ตามนั้นแหละ หนักๆมากๆเลยลอตเตอรี่นะครับแบบเยอะมากๆเลยอันหนึ่งแล้วก็ลงในช่องด้วยตอนนั้นก็คือแบบ ก็คือตัวเน้นในช่องนะแล้วก็แบบ ตอนนั้นก็เหมือนจะซื้อแค่ไม่กี่ตัวคือ แล้วก็แบบโดนเต็มๆไปเลย เลยมันแบบ เต็มๆไปเลย ตัวนี้ทำให้ตัวเป็นตัวประจำของแอดมินเหมือนกันเป็นตัวนำโชคของแอดมินเหมือนกัน น่าต้องจัดไว้เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับตัวนำโชคของแอดมินเหมือนกันนะครับผม83มันอื่นไม่ทราบ837นะครับ837น่าสนใจอยู่นะครับ โซนนี้ล่ะโซนนี้83มีไหมไม่มีนะครับ83ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ834 835นะครับแล้วก็837นะครับแล้วก็823โซนนี้ ตัว835แน่นอนเป็นเลขนำโชคของแอดมินนะครับเป็นแบบ ตัวที่นำโชคจริงๆของแอดมินเลยนะครับแต่แอดมินก็คิดว่ามันน่าจะเป็นออก ตัวนี้มากกว่านะผมว่า5582ประมาณนี้มากกว่านะครับผมแต่ว่า มันเป็นตัวนำโชคนะต้องการไว้เนาะแอดมินอันนี้คือสำหรับแอดมินเองนะแอดมินได้ต้องจัดเอาไว้นะเพราะว่า มันเหมือนเป็นเลขนำโชคนะถ้าซื้อก็จะแบบดวงดีไปด้วยอะไรแบบนี้นะ อ่ะ โอเคนะครับนี่ก็คือภาพรวมนะครับภาพรวมของอาจารย์นภัสนะครับที่แอดมินเอามาเลือกดูนะครับซึ่ง ใครที่ชอบเลขอื่นนะเลือกไปได้เลยนะครับก็คือตามนี้เลยของอาจารย์นภัสเพราะว่าเข้าบ่อยนะครับใครชอบแบบแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับเทคนิคเนาะเราต้องมีเลขในใจสัก2ตัวตัวเดียวไม่พอนะตัวเดียวนี้มันก็ยังเหลือเยอะอยู่เหมือนเดิมนะ ต้องมีสัก2ตัวเพื่อจะได้เอามาจับกันเลข3ตัวนะซึ่งแบบต้องแบบมั่นใจมากๆนะว่าอันเนี้ย เอาสัก2อันก็อันนี้ก็เหมือนกับ82กับ83ก็จะเหลือประมาณนี้ยังพอไหวนะพอไหวนะ เต็งโต๊ะลอตเตอรี่นะเต็งซื้อเต็งโต๊ะของลอตเตอรี่นะครับมีไหมเต็งโต๊ะลอตเตอรี่ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ ก็เหลือแค่1 2 3 4 5 6 7 8แค่8ชุดเองนะ8ชุดเองคือวันเนี่ย ซึ่ง ของเราจริงๆนะของแอดมินน่าจะจัดประมาณ ตัวที่ชอบอะตัวที่ชอบมันจะเป็นแบบ825 835ตัวอื่นอาจจะมีกันไว้หน่อย827อาจจะกันไว้837อาจจะกันไว้ นะตัวที่ชอบ826อาจจะมีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย824น่าจะไม่นะเพราะว่าไม่ค่อยชอบเลข4เท่าไหร่823 293น่าจะมาพร้อมกันนะให้มินว่านะน่าจะมาตัวใดตัวหนึ่ง ถ้าของเอมินเองนะมินจะประมาณนี้แต่ว่ามินจะมีการของดุยพลันด้วยเพราะมินชอบนะครับก็คือตามเพราะว่าเข้าบ่อยตรงพลัน591มั้ง591นะน่าสนใจนะแต่ว่าเดี๋ยวพูดในคลิปต่อไปแล้วกัน ก็จะมีที่มินนะแต่นะก็มีประมาณนี้นะครับก็จะเป็นในตัวนี้ก็คือ8 825ก็มีการเป็น835เอาไว้นะครับก็คือตามเมื่อกี้นะครับ แล้วก็น่าจะมีของ ซื้อหวยยังโยมดูนะซื้อหวยยังโยม2ตัวนี้จะกันไว้ด้วยนะครับเพราะว่าออก3ตัวค่อนข้างบ่อยแล้วก็ อันนี้คือเอาตามตรงเลยจริงๆนะก็จะมีตัวนี้อีกนิดนึงนะครับ2.2ตัวนี้นะครับในเลข3ตัวนะคือมินชอบเลข3ตัว2ตัวก็จะเป็นแบบก็จะมีแค่นั้นอันนี้ก็ซื้อแค่นั้น82 83อะไรประมาณนี้แหละนะครับ2ตัว แล้วก็อาจจะมี25กันไว้25 35กันไว้นิดนึงนะครับ แต่ว่าแต่นี้ไปทำ3ตัวมันชอบ3ตัวมันได้เยอะ <laughs> แล้วส่วนใหญ่ก็วนอยู่อย่างนี้แหละมันก็วนอยู่อย่างนี้แหละทำให้แบบโอกาสถูกก็เยอะเหมือนกันอันนี้ของอาจารย์น้าอ้วนนะขอน้าอ้วนเพราะว่าน้าอ้วนแบบเวลาหลุดนานๆนะหลุด3ตัวนานๆเราก็จะเข้ามาแบบโป๊ะหลุดแบบ 4-5 งวดเข้าโป๊ะ3ตัวตรง3ตัวโต๊ดอย่างเงี้ย ทำให้แบบ ต้องกันไว้ <laughs> ประมาทไม่ได้มีประมาทไม่ได้กันต้องกันไว้เลยแล้วก็ ดุยพลันก็เข้าดีเหมือนกันดุยพลันเข้าดีเหมือนกันนะ นานๆทีก็จะเข้าแบบโอ้3ตัวเหมือนกันนะครับแต่2ตัวเนี่ยเข้าดีมากเลยเป็นกว่ามากเลย2ตัวจะออกในโซนนี้หรือเปล่า เนี่ยโซนนี้มีก็คิดอยู่ว่า0จะมาหรือเปล่านะ 87งวดก่อนว่าตัวเต็งงวดก่อนจะมาป่ะนะนี่แบบเริ่มลังเลเหมือนกันนะแต่91ก็สวยเหมือนกันนะแต่ชุด3ตัวนะชุด3ตัวอามินน่ะน่าจะจัดอยู่แล้วนะครับ591นะครับ987พวกนี้เอาไว้นิดนึงเอาไว้แค่พอกันทุนเฉยๆนะครับเพราะว่าเผื่อมันออกนะครับแต่ว่า591เนี่ยก็จัดเหมือนกันนะ91นะครับ3ตัว สุดท้ายนะครับสุดท้ายมันก็จะเอาของอาจารย์1ตัวนี้แหละนะครับตัวในชุดนี้แหละ795กับ895นะครับ795มันเหมือนกับมันชนกับ ชนของน้าอ้วนทำให้มินก็จะ หนักนิดนึงนะครับ795ในชุด3ตัวนะ895แค่กันไว้แต่ตัวอื่นไม่ได้จัดนะถามว่าเลขเบิ้ลมีโอกาสออกไหมโอกาสสูงเหมือนกันเพราะว่าตามประวัติเก่าแล้ว ออกเบิ้ลมา3งวดแล้วนะครับในวันที่16เมษายนที่ผ่านมา3งวดติดเลยนะ งวดที่4จะเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้เหมือนกัน <laughs> แต่ไม่ได้ซื้อถ้าออกเบิ้ลมามันไม่ถูกเลย <laughs> จริงๆนะในชุด3ตัวนะไม่ถูกเลยนะ แต่ก็ถ้ามีเลขซ้ำกัน2ตัวใน3ตัวนะ ก็คือเลขเบิ้ลแหละแต่ว่าอยู่ตำแหน่งไหนเท่านั้นเองนะครับ ก็คือไม่ถูกนะอันนี้ก็คือตัวที่ไม่จัดนั่นเป็นตัวนี้ตัว4ไม่จัดอันนี้คือไม่จัดไม่จัดไม่จัดก็คือมีแค่นี้นะครับอันนี้ก็คือ ภาพรวมแทบจะทั้งหมดแล้วนะครับที่แอดมินได้จัดไปในชุด3ตัวนะ2ตัวแอดมินไม่ค่อย3ตัวแต่ว่ามันก็ถูกบ่อยละ2ตัวแต่ว่ามันซื้อน้อยอ่ะ ก็คือจัดไม่เยอะแต่ว่าจัดหนัก แค่บางตัวนะเพราะว่า ซื้อเยอะทุนมันก็เยอะเนาะ นี่ก็จัดหนักแค่บางตัวมันชอบ3ตัวมากกว่ามันได้เยอะ ก็2ตัวมันน่าจะเป็น82ลองมา83แล้วอาจจะมี25นะครับน่าจะเป็นประมาณ3ตัวนี้แหละประมาณบนนี้ คือบน ล่างลอตเตอรี่นะลอตเตอรี่บนล่างนะครับแล้วก็ ตัวอื่นก็จะมีนิดๆหน่อยๆแค่นั้นนะครับผมแค่พอกันทุนแค่นั้นแต่ตัวหนักๆก็อยู่ประมาณนี้นะอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังทั้งหมดแล้วนะก็คือทั้งหมดของแอดมินแล้วแหละ ที่แอดมินน่าจะจัดเองนะ <laughs> เป็นแนวทางเอง แต่ว่าเดี๋ยวโพยอื่นๆแอดมินเล่าให้ฟังละกันเองเราเอาให้ครบทุกโพยนะครับเพราะว่า ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับอันนี้ก็คือแบบแนวโน้มที่มันออกบ่อยโพยที่ออกบ่อยออกวนไปวนมา3ตัววนไปวนมาอยู่ไม่กี่เจ้าเนี่ย2ตัวก็วนไปวนมาไม่กี่เจ้าเนี่ยตามที่ลงในช่องนั่นแหละนะ ลงสัก10โพยในช่องเนี่ยออกเป็นสัก5โพยนะก็ครึ่งหนึ่งนะคือมันก็ทำให้สโคปมันน้อยลงมากๆนะครับน้อยลงมากๆเหมือนกันนะครับก็พยายามเต็มที่นะที่ให้แบบ FC ทุกท่านได้แบบได้เลือก ได้แบบมีโอกาสถูกมากที่สุดนะครับผมก็เล่าแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ